โรคไบโพลาร์ คนอารมณ์สองขั้ว เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย วันไบโพลาร์โลก World bipolar day ตรงกับวันที่ 30 มีนาคมของทุกปี โรคไบโพลาร์คืออะไร โรคไบโพลาร์หรือโรคอารมณ์สองขั้ว เป็นโรคทางอารมณ์ที่ผู้ป่วยจะมีความแปรปรวนทางอารมณ์สูง ทำให้บางช่วงผู้ป่วยอาจมีอาการซึมเศร้า สลับกับช่วงเวลาที่อารมณ์ดี ครึกครื้น หรืออาจหงุดหงิดง่ายกว่าปกติ ขณะที่สาเหตุของโรคไบโพลาร์เชื่อว่าเกิดจากการทำงานผิดปกติในสมอง ในการหลั่งสารสื่อนำประสาทที่ไม่สมดุล และปัจจัยด้านพันธุกรรมก็อาจจะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคนี้ได้เช่นกัน โรคไบโพลาร์หรือโรคอารมณ์สองขั้ว ผู้ป่วยจะมีอาการซึมเศร้าสลับอารมณ์ดีผิดปกติ เหมือนเป็นคนละคน ต่อเนื่องกันนานกว่า1สัปดาห์ สาเหตุ ความผิดปกติของสารสื่อประสาทในสมอง พันธุกรรม และสาเหตุอื่นๆ เช่น ความเครียด สารเสพติด เป็นต้น อาการอารมณ์ดีผิดปกติ อารมณ์ครื้นเครง ช่างพูดช่างคุย ใครขัดใจจะหงุดหงิด ไม่มีเหตุผล เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มีอารมณ์ทางเพศมากขึ้น อาการอารมณ์ซึมเศร้า เบื่อหน่ายท้อแท้ รู้สึกเศร้า หดหู่ ไม่อยากทำอะไร ความคิดอ่านช้าลง กินไม่ได้นอนไม่หลับ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า อยากฆ่าตัวตาย การรักษา รักษาด้วยยา พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ดื่มสุราและคาเฟอีน คนรอบข้างช่วยกันดูแลและป้องกัน